สวัสดีค่ะทรายค่ะ วันนี้นะคะทรายจะพาไป เดินเล่นที่ไหนดีอ่ะ ตอนนี้ทรายจะพาไปที่ ห้องน้ำก่อนนะคะ ทรายเมื่อยมาก ทรายไปเอาของเล่นของทรายก่อนนะคะ ผ้าค่ะ วางไว้นี่นะคะ แล้วทรายจะพาไปนู่นค่ะ แป๊บนึงนะคะ เดินออกมาตรงไหนดีคะเนี่ย นี่ค่ะเม็ดเปาะแปะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวทรายเดี๋ยวมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ เม็ดเปาะแปะ เอาไปใส่น้ำนะคะ เดี๋ยว วันที่ 20ทรายจะ <coughs> ส่งตะกุชชี่ไปให้นะคะ อันนี้เป็นต้นอะไรเอ่ย ทุกคนรู้ไหม เนี่ยค่ะ ต้นอะไร ไม่รู้สิ ต้นคริสต์มาสน้อยค่ะ มีหนามด้วย วันนี้ทรายจะพาไปไหนอีกดีอะ ทรายไม่ค่อยได้จะอัดวิดีโอเท่าไหร่นะคะ วันนี้ทราย ทะเลาะกับน้องทรายเลยไม่อยากจะให้ น้องมาถ่ายทำด้วย ทรายก็จะพาไปหาแม่น้ำค่ะ อ้อยคัน แม่น้ำนะคะ งั้นไปหาแบ็คกันก่อน หาแบ็คนะคะ ตอนนี้ไปหาแบ็คนะคะ แบ็ค อ้อยหายากค่ะ หายากอยู่นะคะแบ็คอะ แบ็ค เป็นหมานะคะ ไม่ใช่คน แบ็คแบ็ค มาหาพี่มาลูก นี่ค่ะหมาหนูเองโอ้ย นี่เห็นไหมสวัสดี <laughs> รู้ นี่หมาหนูนะคะ รู้จักควาหน่อยโอ้ยเป็นไรลูก ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไรแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปก่อน ตอนนี้น้องปิดบ้านแล้วนะคะ ทราย จะพาเดินเล่นแถวๆนี้ นะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตาม ช่องทรายโสดด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ